สวัสดีค่ะนี่คือสถานที่ประกอบการที่ค่ายนวมินทร์ทหารบกที่ 14 นะคะ นี่ก็คือ สถานที่ที่ได้ทำงานจริงนะคะ ก็ห้องข้างบนในการทำงานก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปนี่คือห้องฝั่งซ้าย แล้วก็คือห้องฝั่งขวาคือเป็นห้องงบประมาณค่ะ ก็จะมีเครื่องปริ้นจะเป็นห้องเก็บเอกสารแจกจ่ายเอกสารตรงนี้ก็จะมารอรับอาหารหรืออาหารกลางวันนะคะ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บคลังเอกสารนะคะ เป็นห้องนะคะ ก็จะมีตู้ นี่ก็จะเป็นห้องเก็บช้อนจานอะไรค่ะ นี่ก็คือโต๊ะการทำงานค่ะ และแต่ละวันก็จะมีเรื่องที่ด่วนที่สุดและก็ไม่ได้ด่วนมากนะคะ ก็คือการลงรับลายเซ็นให้ครบทุกเรื่องนะคะ ก็จะมีการลงวันที่แล้วก็ จากถึงเรื่องแล้วก็รอเขามาเซ็นนะคะ ก็คือลงระบุวันด้วยค่ะ นี่ก็คือการทำงานนะคะของแต่ละวันในการทำงานก็คือตรวจสอบเอกสาร เช็คเอกสารนะคะ แล้วก็ ตรวจสอบพิมพ์ตา ปั๊มหรือตรวจสอบเอกสารที่ได้มีการพิมพ์ผิดนะคะ แล้วก็ ตรวจสอบตรวจทานว่าเอกสารนี้ต้องส่งไป ฝ่ายส่วนไหนบ้างค่ะ ก็ ในแต่ละวันนะคะ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ว่า ครูฝึกหรือว่าพี่ที่สอนฝึกงานเขาจะให้ทำอะไรนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็เช็คแล้วก็จะเป็นข้างหลังก็คือปั๊มรับของฝ่ายต่างๆในการ ส่งเอกสารรับเรื่องส่งเอกสารว่าวันนี้เขาได้มารับไหมหรือว่าอะไรนะคะ ก็ เซ็นเอกสารค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เขียนทุกวันค่ะ ทุกเรื่องที่ได้เข้ามานะคะ ก็ เซ็นรับเซ็นออกเซ็นเข้าประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีทั้ง เซ็นเรื่องงบประมาณเบิกจ่าย ยานพาหนะและน้ำมันค่ะ ขอบคุณค่ะ